งาน TINF เนี่ยเราก็จัดเป็นปีที่ 5 สำหรับปีนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังท่านจุลพันธ์นะครับ มาเป็นประธานในการเปิดงาน งานในครั้งนี้เราจะมี 2 วันเป็นวันเสาร์และอาทิตย์สำหรับปีนี้เนี่ยมีร้านที่เข้ามาจองเต็ม เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา งานลักษณะนี้เนี่ยเป็นการ ส่งเสริมและอนุรักษ์เหรียญธนบัตรตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยซึ่งก็คิดว่าหายากมากนะครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยเราจัดงานลักษณะนี้มาเนี่ย5 ปี ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งและที่สำคัญเนี่ยงานของเราเนี่ยมีส่วนช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเข้ามาชมงานนะทุกๆปีก็จะมีชอบเป็นนักสะสมนะครับแล้วก็ชอบ งานลักษณะนี้เนี่ยเป็นพันคนเลยเข้ามาในแต่ละครั้งที่เราจัดก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนในการที่ช่วยให้งานครั้งนี้เนี่ยดำเนินการเราก็มั่นใจว่าเราจะสามารถจัดได้ในทุกๆปี ปีนี้เป็นปีที่ 5 ก็จะมีปีที่ 6 ปีที่ 7 ต่อไป งานนี้ก็ถือว่าสร้างคุณประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติของเรา ยิ่งเงินตราต่างประเทศเนี่ยบางที มีอายุมากกว่า 50 ปี ซึ่งคิดว่านักสะสมเนี่ยน่าจะเกิดการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน นอกจากเป็นการสร้างรายได้ให้กับ คนที่มาออกร้านแล้วเนี่ยผมคิดว่าเป็นการสร้างคุณค่าจิตใจนะครับ เพราะบางอย่างอย่างแบงก์เอยเหรียญเอยเนี่ยหาไม่ได้เลย เฉพาะจากงานนี้นะครับที่ท่านสามารถที่จะนำไปสะสมได้ครับ
วันนี้มีโอกาสมาร่วมงาน เหรียญกษาปณ์แล้วก็เงินตรานานาชาตินะครับเป็นเงินตราโบราณนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเทรนด์โลกก็เปลี่ยนไปนะครับความสนใจในการสะสมมีมากขึ้นวันนี้มาร่วมงานเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีนักสะสมทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศมีร้านค้าจากต่างประเทศเรามี ทางกรมธนารักษ์มาเป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วเรายังมี ผู้ค้าจากต่างประเทศมีผู้ประมูลจากต่างประเทศมาร่วมงานด้วยซ้ำนะครับมีการซื้อขายเนี่ยพอมาดูแล้วก็ตกใจบางที่บางร้านเนี่ยซื้อขายกันเป็นเงินดอลลาร์ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าแสดงให้เห็นถึงความต้องการของตลาดเงินตราโบราณของไทยว่ามันไปไกลกว่าเดิมวันนี้เนี่ยไอ้มุมมองต่อเงินโบราณเหล่านี้เนี่ยมันเปลี่ยนจากความเป็นเงินตราเนี่ยเป็นเรื่องของสินทรัพย์เป็นการสะสมความมั่งคั่งนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์และทางภาครัฐเองอยากจะสนับสนุนให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามจากความเป็นตลาดค้าขายให้เป็นศูนย์รวมศูนย์กลางของตลาดเงินตราโบราณระหว่างประเทศได้นะครับเพราะมาในวันนี้เนี่ยนอกจากเงินตราไทยเองไม่ว่าจะเป็นเงินพดด้วงเงินโบราณของทางอีสานเองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ยังมี เงินต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายกระดับความเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคของเราได้การเฉลิมพระชนมพรรษา 72 ปีครับแล้วก็ทางกรมธนารักษ์ได้นำทูลเกล้าถวายในเรื่องของแบบเรื่องของรายละเอียดของเหรียญที่จะออก ในเดือนกรกฎาคมเรียบร้อยนะครับวันนี้กำลังจะเปิดสั่งจองน่าจะสักเดือน2เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับผ่านทางช่องทางของกรมธนารักษ์ ทั่วประเทศนะครับคงจะมีการประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าช่องทางใดบ้างก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนมาสะสมนะครับเพราะเป็นเหรียญซึ่งหายากครับ ต้องเรียกว่ามีการออกเหรียญพิเศษคือเหรียญในราคา50 บาทซึ่งถ้าเป็นนักสะสมเนี่ยจะรู้เลยว่าเหรียญราคา50 บาทเนี่ยเราไม่ได้ออกมาเกือบ10 ปีนะครับแล้วอันนี้เนี่ยเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นแรกของรัชกาลปัจจุบันนะครับก็เป็นที่น่าสนใจของสังคมและนักสะสมก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้สนใจติดต่อมาที่กรมธนารักษ์
สมาคมเหรียญกษาปณ์และเงินพดด้วง เราได้ดำเนินการจัดนิทรรศการ เหรียญธนบัตรและเงินตราโบราณซึ่งเราจะจัดเป็นประจำทุกปีกิจกรรมเราก็จะมีเรื่องของการ นิทรรศการนะครับการบรรยายเสวนาการออกร้านโดย ตัวแทน dealer จากทั้งในประเทศและต่างประเทศมีประมาณเกือบ10ประเทศในปีนี้นะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมการให้คำแนะนำปรึกษาสำหรับผู้ที่ สนใจนะอย่างเช่นไม่แน่ใจว่าเหรียญตัวเองปลอมไหมอะไรเงี้ยเราก็จะมีการให้คำแนะนำเข้ามาปรึกษาได้กิจกรรมทุกครั้งที่เราจัดมาก็ได้รับความสนใจจากนักสะสมรวมทั้งประชาชนทั่วไป นะฮะรวมทั้งชาวต่างชาติที่เป็นนักสะสมจุดประสงค์เราต้องการให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของการสะสมเงินตราโบราณหรือเหรียญรวมทั้งธนบัตรในประเทศต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาในจีนในสิงคโปร์ในฮ่องกงประเทศเหล่านี้นะฮะมีกิจกรรมนะฮะเยอะมากนะครับสำหรับประเทศไทยเราเป็นที่ยอมรับในวงการระดับสากลโดยที่มีชาวต่างชาติมาร่วมไม่ว่าจะมาร่วมออกร้านรวมทั้งมาเยี่ยมชมท่องเที่ยวซึ่งเป็นการช่วยเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทยอีกทางหนึ่งแล้วทุกๆครั้งเราก็ประสบความสำเร็จในการจัดงานมาแล้วได้รับความรู้นะครับได้แลกเหรียญนะฮะในราคาหน้าเหรียญจากกรมธนารักษ์ท่านที่สนใจ ติดตามข่าวสาร ของสมาคมนะท่านสามารถติดตามได้ในเพจนะฮะในกลุ่มนะฮะที่ชื่อว่าสมาคมเหรียญกษาปณ์และเงินพดด้วงสำหรับชาวต่างชาติเราก็มีอีก เพจหรืออีกกลุ่มนะฮะใช้ชื่อว่า Numismatic Association Thailand แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ Numismatic Association of Thailand
ผมมางานนี้ก็ประมาณ 3 หรือ 4 ปีแล้ว ผมเริ่มเข้าวงการค้าขายประมาณปี 2552ลูกค้ามีมาเรื่อยๆนะครับ จะมีกลุ่มพวกมาเลมาซื้อเป็นเซ็ตใหญ่ๆ ซื้อทิ้งใหญ่หลายๆอย่างก็จะซื้อกลับไป ผมมีลูกค้าอยู่เจ้าหนึ่งมาซื้อประมาณปีละ 4-5 ครั้ง
เล่นสะสมพวกเหรียญกษาปณ์เงินตราโบราณเนี่ย มาตั้งแต่เรียนแล้วใช่เพราะชอบเรียนทางศิลปะแล้วก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็สะสมมาเพราะที่บ้านจะเป็นพวก artist ทั้งบ้านเลย เราก็เลยชอบเขาเรียกว่า ความเป็น ความสวยงามของชิ้นงานมันเป็นเงินโบราณมันไม่ใช่เหรียญกษาปณ์กลมๆหรือเป็นแบงก์อะไรอย่างเงี้ยผมชอบความเป็น รูปแบบที่มันแปลกๆเลยเก็บมาตลอดพอมันเริ่มมี Facebook อะเราเริ่มเป็นพ่อค้า เพราะเราขายในเฟซได้แล้วก็ทำงานประจำเมื่อก่อนทำงานประจำด้วยจะเป็นนักวิชาการอยู่ อยู่ศิลปากรใช่แต่ก็ลาออกเลยแล้วก็เป็นพ่อค้าเต็มตัวเลย เพราะว่าผมเล่นพวกเนี้ยผมค้าขายระหว่างประเทศด้วยซื้อขายเพราะเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันทำให้เราซื้อขายได้ทั่วโลกใช่ไหมลูกค้าจากมาเลเราก็ส่งไปได้บางทีลูกค้าจากต่างประเทศเขาก็บินมาแบบเนี้ยบอกคนนี้มีของอะไรคนนี้มีของอะไรแล้วลูกค้าต่างๆเขาจะใช้ตังค์ที่เขาเป็นลูกค้าเราแล้วลูกค้าใหม่เขาก็มาขายเราเพราะว่าเขารู้ไงว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมีลูกค้าที่เป็นฝรั่งต่างชาติเป็นอาจารย์ที่สอนภาษาอยู่ที่ไทยเนี่ย เขา สอนภาษาด้วยแล้วก็สอนประวัติศาสตร์ด้วยเขาเอาเงินโบราณเนี่ยไปสอนเด็ก คนนี้ดีมากนะซื้อเพื่อไปสอนเด็กให้เห็นของจริงแต่พอเขาเปลี่ยนวิชาสอนเขาก็เอาของมาขายคืนมันคืออะไรคนไทยยังไม่รู้จักเลยอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นเงินโบราณของล้านอันนี้เป็นเงินโบราณของอาณาจักรล้านช้างคืออีสานกับลาว ที่เป็นแท่งๆแบบนี้ครับ คนไทยยังตื่นเต้นเลยเขาก็ตื่นเต้นเขาก็จะมาซื้อเก็บเป็นที่ระลึกอย่างเงี้ย
เป็นธนบัตรหายากนะครับเลขตองเลขสวยแล้วก็ธนบัตรตั้งแต่รัชกาลที่ 5 9 ร10ที่เป็นแบบว่าเป็นตัวอย่างธนบัตรตัวอย่างที่มีจำนวนน้อยๆผลิตน้อยๆครับ
ตอนนี้คนต่างชาติค่อนข้างจะตอบรับดีตอบรับเยอะฮะ นักสะสมต่างชาติเยอะครับเยอะเยอะมากมาหาส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกคอลเลกชันก็คือคอลเลกชันก็คือสมมุติว่าแบงก์ต่างชาติเนี่ยจะเริ่มหยิบแบบว่าส่วนใหญ่แบงก์อ่ะจะเป็นพวกย่อยๆแล้วก็ถ้าส่วนใหญ่ต่างชาติเนี่ยจะซื้อพวกนี้สวยๆ ต่างชาติบางคนจะซื้อไปขายเนี่ยแบงก์50 ตังค์รัชกาลที่ 9 จริงๆแล้วเขาพิมพ์จะใช้ในรัชกาลที่ 8 แต่พอดีท่านสวรรคตก็เลยมาใช้เป็นแบงก์ใบแรกของรัชกาลที่ 9 พิมพ์โทมัสนะฮะรัชกาลที่ 9 อย่างเงี้ยรัชกาลที่ 8 อย่างเงี้ยแบงก์พวกนี้ได้รับความนิยมเพราะว่ามันราคาไม่สูงใบละพันกว่าบาท รัชกาลที่ 8 พิมพ์อเมริการุ่นสุดท้ายครับแต่ถ้าพวกหายากๆอย่างเงี้ยก็คือจะต้องเป็นนักสะสมไทยที่จะ ศึกษาแล้วก็ จะค่อยมาซื้อเอาเพราะพวกนี้มันจะหายากมันเป็นแบงก์กระดาษไทยรุ่นแรกหมายเฟืองฮะรัชกาลที่ 4 เป็นเงินกระดาษใบแรกของประเทศไทยรุ่นแรกของประเทศไทย ใช่ครับผมก็หลายแสนหน่อยอย่างเงี้ยหายาก
你我 interview 先，咦你係有 interview 啊？我幫你入。
这是澳门的钱币。
同昌会10元，对，然后。
We are come from the Myanmar. Yeah, we are second time to here. The last year also we come here. We are the collector and sell dealer. Okay, we two is like come to the second time to here.
My name is Jan Olav Amlid. I'm originally from Norway, and I started collecting coins from I was about 12 years old. And this is now more than 50 years ago. I'm now 69 years old. And when I came to Thailand,